สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ปุ้ยก็อยู่ที่อิเซกิกำแพงเพชรนะคะ วันนี้เลิกงามยามดีนะคะ วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ปุ้ยมีจัดส่งรถให้ลูกค้านะคะ ให้คุณพี่สำลิดนะคะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ พี่สำลิดได้สั่งซื้อออนไลน์ไปกับปุ้ยนะคะ เป็นรถอิเซกิรุ่น เอ็น ที ห้าห้าสี่ หรือ ห้าสิบสี่ แรงม้าของเรานั่นเองนะคะ พี่สำลิดได้สั่งซื้อเป็นตัวรถใบดันดินแล้วก็ผานสี่นะคะ เป็นผานสี่ใบยี่สิบสองนะคะ ซึ่งอิเซกิห้าสิบสี่ แรงคันนี้สามารถใส่ผานสี่ใบยี่สิบสองและผานสี่ใบยี่สิบสี่ได้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักนึงเราจะเอารถขึ้นสิบล้อกัน เดี๋ยวเราจะไปส่งรถให้กับพี่สำลิดที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไถไว้ใช้งานนะคะ สามารถติดต่อสอบถามปุ้ยเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ หรือไม่สามารถ เข้ามาชมรถตัวจริงๆได้ที่อิเซกิกำแพงเพชรนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสลกบาทอำเภอขานุวรรักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
เตรียมตัวออกเดินทางกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้เลิกงามยามดีจะส่งรถ ห้าสิบสี่ แรงให้กับพี่สำริดที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ พี่สำริดได้สั่งซื้อตัวรถ ห้าสิบสี่ แรงพร้อมใบดันดินหน้าแล้วก็ผานบุกใบ ยี่สิบสอง นะคะ นอกจากนี้นะคะ พี่สำริดก็ได้สั่งติดตั้งกองเปียกเพิ่มเติมนะคะ ส่วนใหญ่พี่สำริดจะใช้งานในไร่ก็เลยสั่งกองเปียกไปเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกัน น่าจะอีกสักพักนึงก็จะถึงบ้านพี่สำริดแล้วนะคะ บ้านพี่สำริดอยู่ที่ตำบลศรีธาตุ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ครั้งนี้เราจัดส่ง ห้าสิบสี่ แรงม้านะคะ ซึ่งพี่สำริดนะคะก็ได้มีการสั่งซื้อออนไลน์สำหรับ ห้าสิบสี่ แรงคันนี้นะคะ ปุ้ยก็ได้ส่งคลิปวิดีโอ รูปภาพต่างๆนะคะ ให้ทางพี่สำริดนะคะ ได้ชมก่อนที่จะตกลงตัดสินใจสั่งซื้อรถคันนี้นะคะ
ตลอดครับมานานแล้วครับครับแต่แต่ไม่ได้กด
ติดตามมาตลอด ดำก็ ไม่เป็นไรลูกน้องเหมือนกัน
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
ก็ ดำขายเองส่งเองอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงอุดรนี่ก็มาบ่อย
ใช่ครับ
เออนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวยงาม
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านพี่สำริดแล้วนะคะ อยู่ที่หมู่สิบ ตำบลศรีธาตุ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะขับรถลงจากสิบล้อกัน รถลงถึงบ้านพี่สำลิดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราให้เดินชมนะคะ ให้ชมรถ ห้าสิบสี่แรงคันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการอธิบายวิธีการใช้งาน วิธีการซ่อมบำรุงเบื้องต้นนะคะ และระยะเวลาการเปลี่ยนถ่ายชุดของเหลวต่างๆนะคะ เราก็จะแนะนำให้พี่สำลิดไว้ พี่ๆบางท่านอาจสงสัยว่าสั่งซื้ออิเซกิมือสองนะคะ จะสามารถสั่งซื้ออะไหล่ได้ที่ไหน หาซื้ออะไหล่ได้ที่ไหน หากพี่ๆซื้อรถไถมือสองกับปุ้ย สามารถสั่งซื้ออะไหล่ได้ที่ปุ้ยเลยนะคะ ทางเรามีบริการจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะ
ได้
อธิบายวิธีการใช้งานนะคะ ให้กับพี่สำลิดนะคะ
แรกๆน่าจะ
เป็นวิธีการบำรุงรักษาเบื้องต้น วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะ
เรียกเลยแต่เอี้ยวตัวหน่อย ได้ครับแรกๆมันก็ ปวดเอว แต่หลังไม่ต้องไง ครับครับแล้ว อ่าแล้วก็ลงมาด้านล่างครับ นี่ครับว่าง ว่างคืออยู่กึ่งกลาง นี่คือเดินไปหน้า ว่าง ไปหลัง นะครับ แล้วก็จุด ปั่น พี ที โอ นะครับ ด้านหน้ามาเป็นห้าร้อยสี่สิบกลางว่างหลังเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับถ้าไม่ว่างสองจุดนี้ถ้าไม่ว่าง สตาร์ทไม่ติด นะครับก่อนสตาร์ทถ้า มันไม่ว่างมันจะเป็นลักษณะนี้ ดังแป๊ก แค่นี้แต่ถ้าว่าง ที่ไม่ต้องเหยียบสตาร์ท อ่าถ่ายเสร็จน้ำมาดูฝั่งนี้ครับน้าจะเห็น
มึงจื้อสายน้อยสร้างฮะเทีย
น้านั่งตรงนี้ครับน้านั่งตรงนี้
อ่า
นั่งตรงบันได
อ่ะเขามองเข้าไปใกล้ๆครับ
นะ เห็นสายนะเฮลิกเส้นนี้ไหมครับเส้นเนี้ย ปลายปากกาผมตรงนี้
อืม
อ่าจะมีน็อตเบอร์สิบ สอง
สุดท้ายนี้นะคะ ปุ้ยต้องขอขอบพระคุณ พี่สำลิดและครอบครัวมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจสั่งซื้อรถไถอิเซกิมือสองกับปุ้ยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ